สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเด่นตัวเดียวนะคะ สูตรใหม่ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่สองนะคะ หลักร้อย หนึ่งนะคะ หลักร้อย บวกสี่นะคะ คงที่ หนึ่งบวกสี่นะคะ ได้ห้า เลขที่ออกนะคะ แปดห้าสอง ห้านะคะ เข้าที่หลักสิบ ต่อมานะคะ หนึ่ง บวกสี่นะคะ ได้ห้า เลขที่ออกนะคะ แปดหกห้า ห้านะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ สอง หลักร้อย บวกนะคะ สี่คงที่ ได้หกนะคะ เลขที่ออกนะคะ เข้าที่หกนะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ ศูนย์ หลักร้อย บวกนะคะ สี่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่นะคะ เลขที่ออก หกสี่หก สี่นะคะ หลักสิบ ต่อมานะคะ ห้า หลักร้อย บวกสี่นะคะ คงที่ ได้เก้านะคะ เลขที่ออกนะคะเก้าเจ็ดแปด เก้านะคะเข้าที่ หลักร้อย งวดถัดมานะคะห้า บวก สี่นะคะ ได้เก้า เลขที่ออกนะคะ เก้าหลักสิบนะคะ งวดถัดไปนะคะห้า หลักร้อย บวกสี่คงที่นะคะ ได้เก้า คลิปนี้นะคะเด่นตัวเดียวที่ได้นะคะ ก็คือเก้านะคะสูตรนี้นะคะเดินมาทั้งหมดหกงวดนะงวดต่อไปถ้าไม่หลุดนะคะก็เป็นงวดที่ เจ็ดนะคะคลิปนี้ตัวเลขก็ตามนี้เลยนะคะ